ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็จะมาเล่นกับเด็กน้อยนะครับ ไม่ว่าเด็กน้อยทำอะไรนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย มองมา มองมานะครับ มีเด็กแอบมองนะครับ เอา เห่า เอา เขายังไม่รู้นะ เขายังไม่รู้ เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย คิดฮอดอ้ายปะ ฮะ มาขา มาขา คิดฮอดอ้าย โอ้ย ว้าว โอ้ย มา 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 โอ้ย อ่ะ น้ำพร เบิ่ง เบิ่ง ว้าว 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 โอ้ย ลิง ลิงมาแล้ว เบิ่ง ว้า จะขึ้นอย่างเดียวเลยบ่เนี่ย ฮะ ว้าว ว้าว เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย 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 เบิ่ง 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 โอ้ย มันก็ไปเลิกแท้เนี่ยฮะ เอา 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 โอ้ย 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 อุ้ย อีหลาสิเฮ็ดหยัง โอ้ย เบิ่ง เฮ้ย มันต้อง โอ้ย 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 ดูน้องชายนะ โอ้ย โอ้ ไม่ทะเลาะกัน โอ้ย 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 คิดฮอดบ่ โอ้ย ไป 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 โอ้ย อะไร โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ย จะขึ้นตักอย่างเดียว เอา โอ้ย โอ้ย เอา ครับ มันบ่แล้วเลยอะ มันหนัก โอ้ย ดินมันแข็ง โอ้ย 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 ว้าว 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 เบิ่ง เบิ่ง อ้วน โอ้ย ไปแล้ว เอ้า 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 เราทำอะไรเรา เอ้ย น้ำพร อย่าแกล้งกันเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เอา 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 โอ้ย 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 เฮ็ดหยัง หือ อ้ายสิเฮ็ดหยังเบิ่ง ฮะ อ้ายสิเฮ็ดหยังเบิ่ง ว้าย เอ้ย มานี่มา ป๊าด อะไรครับ ฮะ มีอะไร หือ เฮ้ย นั่งลง นั่งลง นั่ง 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย คิดฮอดอ้ายบ่ หึ บ่ ฮั่น บาด เบิ่ง ฮั่น เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย เบิ่ง ฮั่น ดู ดู เอ้า มีเด็กขโมย มีเด็กขโมย เฮ้ย ไม่ ไม่ โอ้ย อ่ะ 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 โอ้ย อ่ะ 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 ดีใจ โอ้ย มา ต้องมา เบิ่ง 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 ฮั่น โอ้ย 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 ขี้ดื้อดิ โอ้ย โอ้ย ขี้ดื้อดิ โอ้ย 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 อะไร ฮะ โอ้ย อ่ะ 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 โอ้ อ่ะ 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 โอ้ย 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 พรุ่งนี้ไปเที่ยววัดไหม ฮะ ฮะ อ้าย ไปเที่ยววัดบ่ มื้ออื่นไปบ่ หือ เฮ้ย คักเด้ เที่ยววัดน่ะ เห็นบ่ โอ้ย หัวขอนี่ หัวขอ เฮ้ย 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 เนี่ย เฮ้ย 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 หัวขอนี่ ว้าย น้องชายไผนี่ฮะ หัว หัวเนาะ เฮ้ย เฮ้ย น้องชายไผนี่ เฮ้ย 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 ยิ้มแล้วเหรอ ยิ้มแล้วเหรอ ดูนะฮะ น้ำพรโดนแกล้งอีกแล้วนะครับ อ้าว อ้าว พอแล้ว แบงค์ แบงค์ หยุดเลย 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 เนี่ย เนี่ย หยุดเลย มานี่มาเร็ว พี่โน อย่าดื้อไหมไอ้ หืม ฮะ ว้าย อะไรครับ มีอะไรครับ มองเนาะ ดูเท้าก่อนมา เบิ่งก่อน ให้เบิ่งนะ เฮ้ย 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 เราเป็นใครเราอะ ฮะ เราเป็นใครเราอะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อิหยังวะเนี่ย ฮะ มาขี่หลังหยัง ฮะ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ฮะ ไอ้สิไปไสเนี่ย เฮ็ดหยังกันข้างหลังอะเนี่ย ฮะ เฮ้ย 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 อาอ้วนนอนแล้วนะครับ อานนท์นะครับ ส่วนขี้ดื้อนะฮะ อยู่นี่นะครับ หัวขอ เฮ้ย มันยังบ่พออยู่บ่ ฮะ เว้ย <laughs> อิหยังวะเนี่ย ฮะ โอ้ย ย่างอยากให้เกาหลังให้นี่บ่ มาอะไร เฮ้ย หัวขอเนี่ย ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ